大家好欢迎到汉语课五年级สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเราสุตะวันนะคะ เป็นครั้งที่ 10 แล้วนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนของเราสุตะวันนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนวิชาภาษาจีนนะทีนี้เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องของชี่ไหเปียนโหยหยงนะคะ ไปว่ายน้ำที่ทะเลนะคะ เป็นครั้งที่ 10 แล้วนะคะ ก็เรื่องนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ครั้งที่ 9 ในสัปดาห์ที่แล้ว ครั้งที่ 9 เนี่ยเราจะเรียนเป็นการอ่านและก็การฟังนะคะ ส่วนวันนี้นะเราก็จะมาเรียนการฟัง เอ้ยไม่ใช่ การอ่านและก็การเขียนนะคะขออภัยนิดนึงนะคะทีนี้เราไปดูคำศัพท์ เราไปทวนคำศัพท์กันนิดนึงนะคะ ว่านักเรียนจำได้ไหมนะ เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ看图学词语เรียนรู้คำศัพท์ด้วยรูปภาพนะคะคำแรกโยหยงยี่โยหยงยี่ก็คือชุดว่ายน้ำนะคะโยหยงว่ายน้ำไท่หยางเม่าหมวกกันแดด晒太阳อาบแดดเจียนเป้เขอเก็บเปลือกหอยเตี่ยวหยีตกปลาหูเต๋อผีเสื้อป้าตีหยาพัทยาอันนี้นะคะก็เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อก็สอนไปแล้วนะคะ เรามาทวนอีกหนึ่งรอบเนาะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าไท่หังเลอดีมากเลย ข้อที่สองใต้แปลว่าถือแปลว่าติดตัวนั่นเองนะคะสามใต้ใต้ตัวนี้แปลว่าสวมใส่นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อบอกไปแล้วนะคะคำว่าใต้ตัวนี้แปลว่าถือแปลว่าติดตัว หรือแปลว่าห่อนะคะ ใช้กับ พวกที่ สมมติว่าเรา ไปซื้อของอยู่ที่ตลาดใต้โจก็คือห่อกลับบ้านประมาณนี้นะคะถือได้ประมาณนี้ แต่คำว่าใต้ตัวนี้เป็นใช้กับพวกเครื่องประดับพวก เสื้อผ้าประมาณนี้นะคะรองเท้ากระเป๋าต่างๆนะคะ necessary ต่างๆนะคะ ใช้คำว่าใต้ตัวนี้นะคะ สวมใส่นั่นเอง ต่อไปข้อที่4 99ซิ่งซิ่งนะคะ แปลว่าดีใจ เพิ่มความดีใจดีใจมากๆ ดีใจที่สุดเลยประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะคำที่5อีหัว อีหัวก็คือประเดี๋ยวเดียวเติงอีหัวรอฉันประเดี๋ยวประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่6ค่ะเฟยเฟยแปลว่าบินนะคะเฟยจีเครื่องบินอย่างนี้นะคะแต่ถ้า หูเต๋อเฟย หูเต๋อเฟยแบบผีเสื้อกำลังบินอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้ต่อไปจัวจัวแปลว่าจับจัวจับจัวหูเต๋อก็คือการจับผีเสื้ออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปคำว่าเหมยเหมยแปลว่าไม่มีเหมยโยอย่างนี้นะคะเหมยโยไม่มีเหมย ต่อไปคำว่าเต้าเต้าแปลว่าถึงนะคะ เต้าแปลว่าถึงหัวเต้าเจียล่ะฉันถึงบ้านแล้วประมาณนี้นะคะต่อไปจวนซินนะคะข้อสุดท้ายข้อที่10จวนซินก็คือตั้งใจนั่นเองนะ ทีนี้นะคะนักเรียนคะเราไปดูรูปประโยคกันเลยรูปประโยคนะคะ อันนี้นะคะรูปนี้เขากำลังทำอะไรคะอาบแดดใช่ไหมคะอาบแดดเขาบอกว่า他在海边晒太阳他在海边晒太阳ก็คือเขากำลังอาบแดดอยู่ที่ไหนคะไท 海边ก็คืออยู่ทะเลนั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะ我带上游泳衣我带上游泳衣เขากำลังสวมชุดอะไรคะเนี่ย สวมชุดว่ายน้ำนั่นเองนะโอเคทีนี้นักเรียนคะเราไปดู ลำดับขีดกันนะคะวิธีการเขียนลำดับขีดนะคะแล้วก็ เรามาดูแต่ละตัวเนี่ย เขามีกี่ขีดนะคะก็คือ汉字书写练习เรามาฝึกเขียนภาษาจีนนะคะเขียนลำดับขีดนั่นเองเนาะทีนี้เรามาดูคำนี้คำว่าอะไรโย โยโยโยตโยหยงนะคะคำนี้ มีทั้งหมดกี่ขีดคะ12ขีดนั่นเองนะคะนักเรียนคะเวลานับก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะมีทั้งหมด12ตัวนี้ก็คือตัวที่13เนี่ยเป็นตัวเต็มทั้งหมดที่เขาเขียนแล้วนะคะโอเคเนาะต่อไปทีนี้ คำว่าหยง หยงหยงมีทั้งหมดกี่ขีดอะหยงมีทั้งหมด8ขีดนะคะเรานับตัวสีแดงเลยแล้วก็เขียนตามเขานะคะ เวลาเขียนนะคะจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะคะที่เราสอนไปเนาะ เตียนเตียน นะคะ เผีนะคะ เตียนเหิงเผี นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราซื้อจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะวิธีการเขียนลำดับขีดมีตัวเรียกชื่อเนี่ยเตียนชู่ผีหน้าอย่างนี้นะคะเหิงนี้นะคะ โอเคอันนี้มีทั้งหมด8ขีดนั่นเองนะคะทีนี้ต่อไปเราไปดูคำว่าใต้ คำว่าใต้ คำว่าใต้ ใต้ตัวนี้มีทั้งหมด9ขีดนะคะนักเรียน9ขีดนะ คำว่าใต้ตัวนี้ใต้ตัวนี้แปลว่าอะไรอ่ะ ใต้ใต้หรือใต้โจมะ ตัวนี้แปลว่าใต้ที่แปลว่าถือใช่ไหมคะโอเคต่อไปนะคะคำว่ากาวกาวตัวนี้กาวกาวซิ่งซิ่งแต่ถ้ากาวกาวตัวนี้มันอยู่เดี่ยวๆโดดๆตัวนี้แปลว่าสูงแปลว่าสูงนะคะบอกชั้นระดับนะคะกาวตีอย่างนี้นะคะสูงต่ำ เป็นต้นนะคะอันนี้คือกาวที่แปลว่าสูงเนาะแต่ถ้าเป็นกาวซิ่งอย่างเงี้ยมันรวมคำกันก็จะแปลว่า ประมาณว่าดีใจ โอเคนะมีทั้งหมด10ขีดค่ะทีนี้เราไปดูคำว่าซิ่งกันเลยซิ่งตัวนี้นะคะถ้ามารวมกับคำว่ากาวเมื่อกี้เราซื้อบอกไปแล้วคำว่าดีใจถูกไหมคะแต่ซิ่งตัวเนี้ย ซิ่งตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด6ขีดนั่นเองนะคะมีทั้งหมด6ขีดโอเค ต่อไปคำว่าอะไรเฟยเฟยแปลว่าบินนั่นเองมีทั้งหมด3ขีดนะคะเขียนง่ายมากเลยนะคะ มาอย่างนี้นะ โอเค3ขีดนะคะต่อไปคำว่าเหมย เหมยเหมยต้เหมยโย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 นะคะมีทั้งหมด7ขีด7ขีดนะคะเหมยต่อไปคำสุดท้ายคำว่าจวน จวนจวนจวนนะคะจวนนะคะ จวนมีทั้งหมด4ขีดนั่นเองนะโอเคทีนี้นักเรียนคะเราเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่24นะคะเราไปดูเลี่ยนยี่เลี่ยนเฉียอี้เฉียจงโยงเส้นจับคู่แล้วเติมคำตอบลงในวงเล็บพร้อมพินอินนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่24มีคำว่า เปเคอ เปเคอเปเคอนะคะเปเคอก็คือเก็บเปลือกหอยนั่นเอง เปเคอคือเปลือกหอยนะคะเอาคำว่าเปกับคำว่าเขอมารวมกันนั่นเองนะคะวิธีการนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้านี้ให้นักเรียนเปิดกลับไปดูแบบเรียนนะคะคำศัพท์เนี่ยจะอยู่ในหน้าที่33นะคะในตารางคำศัพท์ใหม่นั่นเองนะคะนักเรียนโอเคนะคะอันนี้เราซื้อก็เอามานะคะมันจะมีแยกคำให้ใช่ไหมให้นักเรียนโยงเส้นด้วยนะโยงเส้นจับคู่หลังจากนั้นเขียนตัวจีนและเขียนพินอินนะคะโอเคทีนี้ไปดูหน้าที่25กันเลยค่ะหน้าที่15เขาบอกว่าเกินจู้除以填写句子จงเลือกประโยคและนำมาเติมตามความหมายของภาพนักเรียนดูตัวอย่างค่ะ 根据除以填写句子เลือกประโยคตรงไหนอะเลือกประโยคนี่ไงค่ะเลือกประโยคตรงนี้เดี๋ยวเราซื้อจะเป็นคนแปลให้นะคะแล้วนักเรียนเขียนไว้เลยเนาะนักเรียนเขียนไว้เลยถ้านักเรียนแปลไม่ได้หรือยังไงนะคะเดี๋ยว เราซื้อแปลให้หลังจากนั้นนักเรียนเอาไปทำแบบฝึกหัดนะคะโอเคเริ่มกันเลยข้อที่1他在海边晒太阳เขากำลังทำอะไรอ่ะ他在ถ้าเขาผู้หญิงเนี่ย在กำลังหายเปียนทะเล晒太阳อาบแดดที่ไหนคะที่ทะเลนะคะ ผู้หญิงเขากำลังอาบแดดที่ทะเลนะคะต่อไป我带上游泳衣我带上游泳衣เขาบอกว่าฉันสวมชุดอะไรคะ ชุดว่ายน้ำนั่นเองนะคะโอเคต่อไปข้อที่3小猫和妈妈在钓鱼钓鱼คืออะไรคะนักเรียนคะเวลาทำนะคะนักเรียนดู keyword คำศัพท์จะชอบอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมคำศัพท์จะชอบอยู่ข้างหลังนักเรียน钓鱼คือตกปลาเขาบอกว่า ไอ้เจ้าแมวเนี่ยกับคุณแม่เนี่ยไปทำอะไรไป ตกปลานั่นเองนะคะโอเคทีนี้ข้อที่4他在海边捡贝壳他在海边เขาอยู่ที่ทะเลแน่เลย海边捡เก็บอะไรคะ贝壳ก็คือเปลือกหอยนั่นเองนะคะโอเคข้อที่4เขากำลังเก็บเปลือกหอยอยู่ที่ทะเลนั่นเองนะคะโอเคต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้าย小猫跑去抓蝴蝶เขาบอกว่าไอ้เจ้าแมวเนี่ยตัวเนี้ยวิ่งไล่จับอะไรเอ่ยวิ่งไล่จับอะไรหูเต๋อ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 แปลว่าผีเสื้อนั่นเองนะคะโอเคทีนี้นะคะ อ่ะตัวอย่างเราซื้อมีมาให้แล้วนะคะข้อที่1เขากำลังหาอะไรหาอะไรก็ไม่รู้อ่ะให้นักเรียนไปหาเองนะ เขามีอยู่นะคะเขากำลังที่จะหาเสื้อผ้าที่จะสวมใส่เป็นชุดอะไรเอ่ยนะคะต่อไปข้อที่2เขาวิ่งไล่จับอะไรหูเต๋อนะคะต่อไปนะคะข้อที่3เขาเก็บอะไรคะ เจียน เป่เขอนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4เขาเตี้ยวหยีและข้อที่5เขาไส้ท่าอย่างนั่นเองนะคะโอเคเนาะทีนี้นักเรียนคะแบบฝึกหัดหน้าที่26เสียอี้เสียจีอีจีนั่นเองเนาะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะตัวอย่างก็จะมีให้ทั้งหมด5บรรทัดนะคะ5ช่องใช่ไหม มีทั้งหมด5ช่อง ดังนั้นให้นักเรียนเขียนตามนี้เลยเนาะ เขามีตัวอย่างภาษาจีนมาให้นักเรียนคะคัดให้สวยงามเขียนตามลำดับขีด1 2 3นะคะ4 5 6นะคะ7 8 9 10นะคะเขียนให้สวยงามนะ โอเคทีนี้ สุดท้ายนะคะก็คือข่าวสารท้ายบทนะคะนักเรียนคะในสัปดาห์นี้นะก็จะเป็นสัปดาห์ ที่เราจะเรียน ถึงบทที่4แล้วนะคะบทที่4แล้วเนาะเราก็จะมีการสอบเก็บคะแนนในสัปดาห์หน้านะคะในสัปดาห์หน้าเนี่ย ในคาบของเราซื้อ ตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปถึงบ่าย 3 โมงเนี่ย เราซื้อก็จะมีการสอบเก็บคะแนนโดยการใช้ Google Form ในการทำแบบทดสอบนั่นเองนะคะ จำนวนข้อสอบมีทั้งหมด20ข้อ40คะแนน ในบทที่1ถึงบทที่4เนี่ยนักเรียน สามารถกลับไปอ่านหนังสือนะคะ อ่านคำศัพท์เนี่ยในแบบเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ บทที่1เนี่ยอยู่ในหน้าที่ 11 12 บทที่2อยู่ในหน้าที่ 18 19 บท3อยู่หน้าที่25 และบทที่4อยู่หน้าที่33นะคะ โดยการทำแบบทดสอบเนี่ย อันนี้นะคะ เหล่าซือจะแปะลิงก์ไว้ในโน้ตนะคะ ถึงเวลาที่เราเรียนแล้ว เหล่าซือจะไปแปะลิงก์ไว้แล้วนักเรียนเข้ามาทำแบบทดสอบ อันนี้มีคะแนนนะคะ 40 คะแนนเลยนะคะ นักเรียน เหล่าซือก็จะ เอาคำศัพท์นี่แหละที่นักเรียน เรียนผ่านมาตั้งแต่บทที่1 นักเรียนสามารถกลับไปทบทวน หรือนักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังในโน้ตได้นะคะ วิชาภาษาจีนเนี่ย ดังนั้นนะคะก็อยากจะฝากนะคะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้ตรงตามสัปดาห์นั้นๆด้วยนะคะ สำหรับใครที่ ไม่ได้ทำแบบฝึกหัดก็สามารถส่งย้อนหลังมาให้เราซื้อได้นะคะ ในแชทส่วนตัวเลยนะ ทีนี้ก็ถึงเรื่องของการส่งงานนะคะ การส่งงานเราซื้อนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาในแชทส่วนตัวของเราซื้อให้เราซื้อตรวจแล้วส่งกลับไปให้นะคะ ได้เลย แล้วก็สามารถส่งเข้ามาในอัลบั้มวิชาภาษาจีนได้เหมือนเดิมนะคะ โอเค ถ้ามี อะไรหรือสงสัยตรงไหนนะคะ ก็ทักมาหาเราซื้อได้ตลอดเลยนะคะ เราซื้อยินดีให้คำปรึกษานะคะ โอเค ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อตะวันก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ 谢谢。